เพื่อให้ทุกท่านรับฟัง และ เราจะได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสมงคลสมัย ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ราชินีนาถได้ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา อันเป็นมหามงคล ได้โอกาสอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญย่ำฆ้องขึ้นสามครั้งเบาๆ เพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้ญาติพี่น้องทุกท่านได้รับทราบ และพร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคณะครูโรงเรียน การศึกษานอกโรงเรียนภาษาไทยได้วางพุ่ม ถวายเป็นเครื่องสักการะ บรรณาการแด่ สมเด็จพระนางเจ้าเป็นลำดับต่อไป จุดจุดธูปจุดธูปจุดเทียนจุดเทียน
ค่ะที่ได้เห็นไปนะคะในพิธีการถวายพานพุ่มนะคะจากคณะครูและคณะนักเรียนจากกศนมูลนิธิ หกสิบ ปีธรรมชัยเพื่อการศึกษานะคะแล้วคำขวัญวันแม่ของปีนี้นะคะซึ่งพระราชทานโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะมือของแม่นั่นคือมือช่างปั้นขึ้นรูปอันอ่อนระออจนหล่อเหลา อยากให้เป็นงานดีที่งามเงาอยู่ที่คอยขัดเกลาแต่เบามือค่ะ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้าพระพุทธเจ้า นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ เอกอัครราชทูต ณ กรุงแคนเบรา พร้อมทั้งประสบนิกรชาวไทย ที่พำนักอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย ขอพระราชทาน พระราชโอกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี และขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอภิบาลคุ้มครองรักษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญ และทรงพระเกษมสำราญทุกทิพาราตรีกาล เป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดกาลนาน ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอเดชะ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะนุชยืนอยู่คู่กับเอกอัครราชทูตท่านมาริศเสงี่ยมพงศ์นะคะ จะขอรบกวนสอบเรียนสอบถามท่านนิดนึงท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ในการ จัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ก็ความรู้สึกก็คือผมมีความรู้สึกภูมิใจ ที่คนไทย ที่อยู่ใน Sydney แล้วก็ที่อยู่ในรัฐต่างๆในประเทศออสเตรเลียเนี่ยร่วมใจกันมาทำบุญ
ค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสที่ วัน ประสูติของพระองค์ท่านแล้วก็เราได้ถือว่าวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
ผมได้เห็นทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็ แสดงให้เห็นว่าเรายังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของเราไว้นะครับเป็นเราเป็นชาติเดียวนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่า ลูกๆไม่เคยทิ้งแม่ไม่เคยทิ้งพ่อเพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมกันทำงานทำบุญกันในวันนี้มาแสดงออกถึงความรักที่เด็กๆมีต่อมีต่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับแล้วอันนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้หลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ก็เป็น เป็นการแสดงออกให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้เห็นถึงวัฒนธรรมอันดีงามนะครับความ ผูกพันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ความผูกพันระหว่างลูกกับแม่
ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายผมก็จะเดินทางกลับไปที่แคนเบรา
ขอบคุณแคมราค่ะ
นะครับก็จะไปจัดงานในลักษณะนี้เหมือนกันกับคนไทยที่อยู่ที่แคนเบราก็ก็ก็วิ่งได้สองงานนะครับเพราะว่าผมทราบว่ามีจัดกันทุกๆรัฐ
ค่ะ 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 ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านมาริศเสงี่ยมพงษ์มากนะคะ ที่ให้เกียรติสัมภาษณ์กับ Thai Square ที วี ในครั้งนี้ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะนงนุชโอมาร่าจาก Thai Square ที วี Sydney สีสันทีวีออนไลน์คนไทยเพื่อคนไทยค่ะรายงานข่าวจากวัดพุทธรังษีอนันเดลประเทศออสเตรเลียค่ะสวัสดีค่ะ